ตอนเริ่มต้นทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะ จุดสำคัญคือคุณต้องรู้จักลูกค้าของคุณก่อนนะคะ ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยมีคุณลักษณะแบบไหนคำคำหนึ่งที่คุณจะได้ยินกันบ่อยๆค่ะ Persona คุณลักษณะของลูกค้าคนนี้ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่อายุนะคะ หรือว่าเป็นเพียงแค่เพศเท่านั้นต่อไปแล้ว แต่รวมไปถึงพฤติกรรม ความสนใจเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะ หนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆนะคะ ว่าคุณจะเข้าไปหากลุ่มลูกค้าของคุณได้ที่ไหนเนี่ยคือบริการอย่างเช่น jitta.com ค่ะ บริการที่ช่วยวิเคราะห์ตัวหุ้นนั่นเองนะคะ ลูกค้าของเขาเนี่ยก็คือคนที่เล่นหุ้นนะคะ ลองนึกสภาพนะคะว่าถ้าเราไปกำลังมองหากลุ่มลูกค้าที่กำลังจะเล่นหุ้นนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าไป community ของคนเล่นหุ้นเนี่ยไป community อื่นๆ คุณก็จะได้รับ feedback แบบแปลกๆกลับมานะคะ เราก็อาจจะทำให้คุณสับสนในการพัฒนา Product ได้ทีนี้พอคุณเริ่มไปเจอกลุ่มลูกค้าของคุณแล้วปุ๊บเนี่ย คนพวกนี้เขาเห็นคุณค่าของ Product ของคุณเริ่มต้นเข้ามาใช้ คนกลุ่มนี้เราจะเรียกเขาว่า Early adopter ค่ะ แต่จุดสำคัญแล้วก็หลายสตาร์ทอัพหลายคนนะคะ มักจะพลาดกันก็คือ พอคุณเริ่มมี Early adopter ก็จริงนะคะ คุณเริ่มมีคนมาเริ่มมาใช้งาน แต่ความสำคัญก็คือว่าคุณจะเข้าสู่ตลาดขนาดใหญ่อย่างไรได้บ้าง อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับกลุ่มสตาร์ทอัพนะคะ คือการก้าวข้ามผ่านไปสู่ตลาดขนาดใหญ่ได้ หุบเหวตรงนี้นะคะที่เขาฝรั่งเรียกคำว่า chasm เนี่ยเป็นจุดเรียกว่าชี้เป็นชี้ตายอันดับหนึ่งของสตาร์ทอัพเลยทีเดียวนะคะ เราอาจจะได้ Early adopter มา แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ก้าวสู่ตลาดขนาดใหญ่ได้ อันนี้เป็นจุดสำคัญอันหนึ่งที่ต้องระวังค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ มันจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นค่ะว่าปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนกลุ่มไหน แล้วเรากำลังแก้ปัญหาให้ใคร คนกลุ่มนั้นแหละค่ะจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณค่ะ